คุณผู้ชมครับข่าวต่อไปครับเราจะไปกันต่อที่ความช่วยเหลือสู่ผู้ประสบภัยเช่นเคยครับรอแปดพันสามตรวจเข้มการฝึกครูต้นแบบเน้นย้ำมาตรการโดรนและป้อมสนามเสริมสร้างครูต้นแบบโดรนทางยุทธวิธีจากผู้ประสบจากผู้มีประสบการณ์ พันโทณรงค์พลลี้ไพบูลย์ครับผู้บังคับผู้บังคับกองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่แปดตรวจเยี่ยมการจัดการฝึกอบรมพัฒนาทักษะการใช้งาน อากาศอากาศยานไร้คนขับหรือโดรนนะครับให้แก่ครูทหารใหม่และหน่วยฝึกทหารใหม่ผลัดที่สองปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามนโยบายของกองทัพบกในการพัฒนาครูต้นแบบโดรนทางยุทธวิธีโดยมีชุดครูฝึกที่มีประสบการณ์ตรงนะครับทำหน้าที่ถ่ายทอดความรู้และเทคนิคการปฏิบัติการฝึกโดรนในครั้งนี้ครับมุ่งเน้นให้ครูทหารใหม่ได้รับทั้งความรู้พื้นฐานของการใช้โดรนนะครับการบังคับควบคุมการบำรุงรักษารวมถึงการประยุกต์ใช้ในภารกิจทางยุทธวิธีเบื้องต้นครับเพื่อให้สามารถนำความรู้ไปถ่ายทอดแก่ทหารรุ่นใหม่นะครับได้อย่างถูกต้องและมีประสิทธิภาพสอดคล้องกับภารกิจและแนวทางในการพัฒนากองทัพบกในยุคดิจิทัลครับเสริมสร้างศักยภาพและมาตรฐานการฝึกของหน่วยงานให้ก้าวทันเทคโนโลยีสมัยใหม่สถานที่นะครับฝึกที่ณสนามกองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่แปดค่ายศรีหราชเดโชชัยอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับ
เพื่อเป็นการยกระดับมาตรฐานการฝึกทหารใหม่ให้ทันสมัยค่ะ โดยคณะได้เข้าตรวจการฝึกปฏิบัติที่สำคัญ คือการฝึกปฏิบัติด้านการค้นหาด้วยสายตาและการรายงานค่ะ การพรางและการซ่อนพราง พร้อมด้วยการสร้างหลุมบุคคลนะคะ และก็มีป้อมสนามค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีการต่อต้านเชิงรุกนะคะ พร้อมด้วยการต่อต้านด้วยปืนเล็กยาวและปืนกล พร้อมให้คำแนะนำเพิ่มเติมในการฝึกปฏิบัติ เพื่อเป็นแนวทางในการถ่ายทอดความรู้พื้นฐานที่เกี่ยวข้องกับอากาศยานไร้คนขับหรือว่าโดรนค่ะ ให้กับทหารใหม่ในผลัดที่ สองทับหกแปด นั่นเองค่ะ ก็ถือว่าเรื่องของนวัตกรรมนะคะก็ต้องถูกนำเอามาใช้ในหลากหลายหน่วยงานเลยนะคะ
ครับ
ก็ต้องมีการฝึกอบรมนะคะ
ถูกต้องครับ
เพื่อให้ทุกท่านเนี่ยมีความเข้าใจพื้นฐานอย่างแน่นๆเลยนะคะ